สวัสดีครับ พี่น้องปองปายสุภูสุคน FC ทุกท่านครับ มื้อนี้ พาพี่น้องมาที่ศาลหลักเมืองอำเภอบ้านดุงครับมาชมพ่อปู่แม่ย่าคือเก่าพี่น้อง ครับมาชมสวยงามตะการตา กับสายบุญที่เพิ่นมีศรัทธามาสร้าง องค์พ่อปู่เนาะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นดีดี พี่น้อง ครับนี่ช่วงยามมื้อแลงครับ ที่พี่น้องเห็นนั่นคือ ตะวันครับดวงอาทิตย์ครับ ดวงอาทิตย์พี่น้อง ก็บ่จ้าครับช่วงยามมื้อแลงแล้วเนาะ ก็มีเมฆหมอก ปกคลุมครับชุ่มเย็นครับ ฝนตกบริเวณ ก่อนหน้านี้ก็ ทำให้พื้นที่ชุ่มเย็นดี
ถ่ายอ่ะมาแม่เนี่ยนี่ ข้างใต้นี่
ท้ายนี่เนาะ
เออ
ให้ท้ายทั้งใต้นี่บ่
เออคนชนน้ำแกง บอกคนน้ำแม่เด้อต้นน้ำเข้าฉุด
บอกว่าจังไดบักละ
มันน้ำเข้าฉุดค่ะ นั่นน่ะชื่ออย่าง น้ำเข้าฉุดว่ะมันไม่ได้ช่องฟ้า
พญานาคห้าเศียร
เออ
จ้ะมีห้าเศียรด้วยกัน จ้ะแล้วก็มี น้ำล้อมรอบพี่น้อง สวยงามครับ ที่ผมนำเสนอไปบางท่านที่มีสายย่านของพ่อปู่แม่ย่าก็สิเห็นตัวเลขอยู่ บ่อน้ำนี่แหละครับผม คือมีจิตสัมผัสได้เนาะครับ ย่างไปเมืองข้างนี้ครับ ลานจอดรถทั้งนั้นก็มีรถจอดหลายๆได้พี่น้องเขาเจ้ามาตลาดแรงเนาะมาซื้อกับข้าวกับน้ำผู้เดินทางมาก็แวะเวียน ซื้อกับข้าวกับน้ำครับนู้นลานจอดรถครับก็จะมีตลาดอยู่ถนนที่เพิ่น ให้มีตลาดได้เนาะตรงนั้นเนาะเพิ่นผ่อนปลนให้ทางการครับผม สวยงามครับพี่น้อง ด้านหลังของพ่อปู่ครับ นี่คือศาลหลักเมืองของพ่อปู่ศรีสุโธครับ ยิ่งใหญ่ตะการตาครับพี่น้อง เดี๋ยวสิมีคนสวนมาดูแลอยู่นี่ล่ะ มันแถมมันว่ามัน มาบ่เลิกงานง่ายบ่ โอ้เต้เปิดทางน้ำ เอาเปิดจังไดทางน้ำ มันคือเป็นแอ่งอยู่นี่เจ้าเปิดไปใส่
แล้วมันจะลงหนู
เจ้โอ้
มีทางมีทางไปนะ
เก่งเก่ง ครับ
เรื่อยๆไหลๆไปตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันลื่น
ครับ ครับ
มันจะลื่น
ครับ
ที่ตะไคร่นะก็เนี่ยเลย มันเดินไป งัดออก
เงินเดือนออกแล้วบ่
ครับ
ยังตีออกเมื่อใดเงินเดือน
เดือนแล้ว
โอ้เต้ คืองามแท้พี่น้อง ช่วงนี้มื้อแลงจังสีคือ สุดยอดแต่สีสันไหม เหลืองอารามตะการตาเหลืองทองครับ เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ครับต้องแต่งกายสุภาพเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ครับ เป็นสถานที่ของพ่อปู่
ไม่นาที แต่นู่นนาค่ะ
ประวัติความเป็นมาโดยย่อศาลหลักเมืองพ่อเจ้าปู่ศรีสุโธอำเภอบ้านดุงครับ ศาลหลักเมืองเจ้าปู่ศรีสุโธอำเภอบ้านดุงได้ดำเนินการก่อสร้างมาตั้งแต่พุทธศักราช 2514 เป็นอาคารไม้ทรงไทยประยุกต์ หลังคา มุงด้วยกระเบื้องดินเผาขนาด 7 คูณ 7 เมตร โดยเป็นการรวมศรัทธาของชาวอำเภอบ้านดุงภายใต้การนำของคุณพ่อวีระจีวรเมธากรขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับเนาะ
แม่นี่ทั้งตาย อีกที
งามเนาะเป็นสีทอง แผ่นหินอ่อนอย่างดีครับผม ไหว้ปู่
ทั้งดี
อืม อืม ธูป9ดอกครับ บางท่านก็ อาจจะ7ดอกครับผม ว่าเชื่อมโยงกับพญานาค การที่จะซื้อกับพญานาคนี่ ธูป7ดอกกันน้ำมะลิครับผมดอกมะลิใส่น้ำจะสื่อสารกับ พญานาคได้ว่าซั่นก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับเนาะ ตามที่ผมรู้มากก็ว่า7ดอก ธูป7ดอกแล้วก็สามารถซื้อกับพญานาคได้ก็มีน้ำ กับดอกมะลิเอาใส่น้ำก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้อง บูชาธูปเทียนอยู่นี่ก็จะมีไว้ให้แล้วครับพี่น้อง ดอกไม้ มื้อนี้ได้มากราบมาไหว้พ่อปู่กับบักลาครับ บักลาไหว้ปู่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิสาธุสาธุสาธุ จะกล่าวคำสวด3ครั้ง5ครั้งก็ได้9ครั้ง9จบก็ได้เนาะพี่น้อง แล้วแต่ความชอบหรือว่าแล้วแต่ผู้ถนัดครับผม แต่ว่าถ้าจบเดียวเนี่ยคือสิขี้ข้านโพดเนาะ ก็เอาเป็น3จบที่เพิ่นเขียนระบุไว้ตรงป้ายนั่นแหละครับผม จะมีป้ายอยู่เนาะพี่น้อง ครับบริเวณโดยรอบนี่ก็คือศาลหลักเมืองครับผม แต่ว่าเพื่อ ศาลพ่อปู่
น่ะ
แต่ว่าเขากับบ่ล่วงเกินเนาะ บ่สาดกล่องใส่พ่อปู่ละกับศาลกับหลักเมืองครับผมอยู่ด้านหน้านี่แหละ
สี อย่างนี้ดิ
ครับ
บอกอย่าง
เอาบางละขอพ่อปู่ดูได้ตัวใด
ยำ
ขอพ่อปู่เร็วเดี๋ยวสิลงไปแล้ว ขอพ่อปู่เด้อไป ขอพ่อปู่ไป มาพี่บัดขอพ่อปู่ขอสักก่อน
อะไร
ขอสักก่อน
เจ็ด
พ่อปู่ให้ตัวใด
5 6
56กับตัวใดอีก
3 6
56กับ36พ่อปู่ให้ที่บอกไป พ่อปู่ให้36กับ56พี่น้อง ครับ ไป มาจุดธูปพี่เนาะด้านล่างครับผม จุดธูปจุดเทียนด้านล่างครับ จะมีสถานที่เฮ็ด เตรียมไว้ให้เรียบร้อยครับผม เพราะว่าเพิ่นบ่ให้จุดด้านบนได้ ครับผมเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย อยู่ในบริเวณนี่ก็คือเทิงมัดแล้วครับ บริเวณของพ่อปู่ บริเวณกว้างใหญ่ไพศาลครับพ่อปู่ดูแล
ถ้าหนาไม่ใช่ที่
ไป ไป ไปทางนั้นเนาะ
เด้ สีไฟเนี่ยคือมาพ่อ
ตัวใดก็ว่างหันเลื่อมไหมวางแห้งนะ
36
36กับตัวใดอีก
39
ฮะ36 36 39 56เดี๋ยวแม่นบ่ แม่น36 39 56ก็แม่นพี่น้อง อัปเดตต่องวดให้พี่น้องเนาะ ครับให้พี่น้องเป็นแนวทางซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เพื่อเป็นแนวทางพี่น้องก็ใช้ดุลพินิจ ในการ รับชมรับฟังครับผม ครับสำหรับตัวเลข จะซื้อหลายซื้อน้อยก็ ปัจจัยก็เงินก็อยู่ในกระเป๋าพี่น้องนั่นละเด้อใส่ดุลพินิจเอาเด้อพี่น้องเด้ออย่าให้เดือดร้อน ครับทางช่องก็เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ครับ เอาไปพินิจพิจารณาเมือง ว่าตัวเลขนี่มักนำบอเนาะ ตัวเลขของงามแท้งามวาได้อพี่น้อง อ่างบัวนี่กัน สุดยอดพี่น้องเอ้ย งามไม่เห็นอ่างบัวยามใดมากมัก ล้อมรอบด้วยอ่างบัวครับพี่น้อง ผู้ที่มาก็บ่ ต้องเตรียมดอกไม้ธูปเทียนมาดอกครับมีอยู่ขายอยู่ทั้งนั้นก็มีครับผมติดรั้วอยู่ทั้งนั้น ครับอยู่ด้านบนศาลก็มีบริการ เด้อพี่น้องเด้อครับผม ทางแอดกับพาพี่น้องมาเที่ยวชมหลักเมืองเพื่อเป็นเอาตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้องไปเสี่ยงทายหรือว่าไปซื้อไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาล ครับ สวนยำโดยรอบก็สวยงามพี่น้อง
36
36กับตัวใดมันคือมีสองตัวนึงอยากได้อีกตัวหนึ่ง ยกมือ5 นิ้ว
เออ
โอ้ยกมือ ยกมือ5 นิ้ว อ๋อ พี่น้องได้ยินนำกันแล้วเนาะ36แล้วก็ตัวใดตัวที่สามยกมือขึ้นมา ยกฝ่ามือขึ้นมาไหมพี่น้องจางๆยังสิไหมครับผม ครับเอาสันละเนาะพี่น้องเนาะโชคโชคมันมัน เนาะ งามแท้งามว่าครับ ศรัทธาสายบุญ สายชาญของพ่อปู่แม่ย่า หรือว่าเราลูกหลานทั้งหลาย ที่สามารถ มีจิตมีฌานเชื่อมโยงกับพ่อปู่ศรีสุโธเฮานี่ล่ะ ครับ เรียนเชิญเจริญพรมาแวะมาเวียนทำบุญกันครับผม ก็มีทำบุญ หยอดลงตู้บูชาดอกไม้ธูปเทียน หรือว่า ทาง ไอ้สำนักงานเพิ่นก็สิมี การทำบุญอยู่ครับให้ทำบุญได้อยู่แล้วแต่กำลังศรัทธาของแต่ละท่านเนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมสำหรับคลิปสั้นๆนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะครับสวัสดีครับ